สวัสดีชาวมายา IT ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เราเพิ่งทำคลิปที่ unbox รองเท้าไปหมาดๆนะวันนี้ก็ได้คู่ใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็มองว่าคู่นี้น่าจะจบแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีตัวไหนที่ perfect มากกว่านี้ อาจจะมันจริงๆมันมี perfect มากกว่านี้นะครับ แต่ก็โอเค ตัวนี้ถือว่าเป็น performance shoes ไปแล้วหรือรองเท้าที่มี performance ที่สูงนะครับ ก็วันนี้เรามี BONT นะครับถ้าคนปั่นจักรยานอยู่แล้วก็จะรู้จักแบรนด์นี้นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์รองเท้าที่ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่มี ความเหมือนหรือตัว structure ของตัวรองเท้าเนี่ยก็แหวกแนวมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่ามีตัวนี้มีฟีเจอร์ killer หรืออะไรที่พิเศษกว่า แล้วก็ price ต่างๆเนี่ยอะไรยังไงนะครับ อันนี้นะครับที่ผมได้มาจะเป็นตัว Riot Road Plus นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็น Asian Fit นะครับ มันจะมี สอง ตัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่า BONT จะมี สอง แบบก็คือ Asian Fit แล้วก็ Narrow Fit นะครับ ซึ่งตัว Narrow Fit เนี่ยต้องออเดอร์นะครับ แต่ Asian Fit ก็คือจะมีขาย เพราะว่าบ้านเราก็จะขาย Asian Fit ไปซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ผมได้มาก็คือไซส์ผมเลยก็คือไซส์ สี่สิบสี่ นะครับ ความยาวเท้าผม ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งเป็นอะไรที่หายากมากนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะมี size chart ให้นะครับ โอเค มา unbox เลยแล้วกันนะครับ เปิด ซองมานะก็จะเจอตัวรองเท้านะครับ สีที่ผมได้มาตรงนี้จะเป็นสีดำทองนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับ ตัว ถุงผ้านะครับที่ให้มานะก็จะเป็นอย่างนี้นะ BONT Cycling นะครับ สวยงามนะครับ ในราคาเนี้ยแบรนด์อื่นผมว่าไม่มีแถมถุงใส่รองเท้าให้นะครับ แต่ทาง BONT ก็ได้แถมให้มานะครับ มาดูตัวรองเท้ากันนะครับ สิ่งที่มัน bundle อีกก็คือตัว น็อตนะครับสำหรับยึด cleat ด้านล่างนะครับ แต่ตรงนี้ผมทำการซื้อแล้วก็ fitting มาแล้วนะก็เลยการไม่ต้องใช้น็อตของมันก็คือใช้น็อตที่แถมมากับตัว cleat เลยนะครับไหนๆมาถึงตัวรองเท้าแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเจ้า BONT Riot Road Plus เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยสำหรับเจ้า Riot Road นะครับมันเป็น the world first carbon composite อ่า sole นะครับที่สามารถ อบได้นะครับ ก็คือตรงพื้นเนี่ย ปกติ BONT เขาจะทำที่เป็น fully นะครับ carbon monocoque นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็น carbon composite monocoque มีความหนาประมาณ สี่จุดหก มิลนะครับ ตรงนี้เนี่ยปกติแล้วมันจะอบไม่ได้นะครับ แต่ทาง BONT เนี่ยก็ได้ทำการออกแบบตัวเนื้อเรซินต่างๆเนี่ยให้มันสามารถอบได้นะครับ อันนี้ก็อบมาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารองเท้าที่อบได้เนี่ยมันดียังไงนะครับ รองเท้าที่อบได้เนี่ยเวลาเราอบแล้วเนี่ย มันจะสามารถ shape ตัวเนื้อคาร์บอน ต้องเข้าใจก่อนว่า BONT เนี่ยผมจะบีบให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือเนี่ยตรงตรงตรงขอบตรงนี้ก็คือเนื้อพื้นคาร์บอนที่มันหุ้มเท้าเราขึ้นมานะครับ อันนี้คือจุดเด่นของ BONT เลยนะครับ ซึ่งแบรนด์อื่นอาจจะเป็นแค่พื้นนะครับตัวพื้นอย่างเดียวนะครับ แต่ตัว BONT เนี่ยก็คือจะหุ้มขึ้นมาจนถึงขอบนิ้วเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละคือฟีเจอร์เด่นของ BONT ทุกรุ่นนะครับ ก็คือมันสามารถเวลาเราอบแล้วเนี่ยเราสามารถ shape ตรงเนื้อตรงขอบตรงนี้ให้มันกระชับเข้ามากับพื้นเท้าเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนตัว upper หรือตัวหนังด้านทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกอ่า micro อ่า anti scratcher ก็คือว่ากันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ตัวเบาเนี่ยจะเป็นรุ่น แอล หก นะครับ ก็หมุนแล้วก็ดึงนะเป็นเรื่องอ่าแบบก็แบบที่เราใช้ใช้กันนะครับอ่าอันนี้คือฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็จะมีสิ่งที่ BONT เด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอุปกรณ์ replaceable นะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนได้ก็คือตัวส้นเนี่ยก็มีอะไหล่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวหัวเนี่ย ซึ่งปกติเนี่ยหัวเนี่ยมันเป็นแบบยิงกาวมาใช่ไหมครับ ถ้าอนาคตมันสึกหรอหลุดลอกไปก็สามารถซื้อไอ้ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนได้ มันมีขายแยกนะ ชิ้นบนกับชิ้นล่างเนี่ยมีขายแยกนะครับ ไอ้ตัวพื้นตรงนี้ก็เราก็ไม่ค่อยจะโดนอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราไม่แบบไปเดินบนหินหรือมันก็แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรอยู่แล้วนะครับ ด้านล่างก็เขียน composite นะ composite bont cycling นะครับ แล้วก็ที่พิเศษเท่าที่ผมเห็นจากหลาย ๆ แบรนด์หรือหลาย ๆ รองเท้านะครับ รองเท้าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยตัวกราฟของ BONT เนี่ยละเอียดมากนะครับในการวาง cleat ต่าง ๆ เนี่ยเนาะละเอียดมากมีบอกเป็นระดับ ห้า มิลเลยนะครับ ตัว Riot Plus เนี่ยนะครับจะมีการยึดเบาในแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น Velcro เป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับสำหรับ BONT เนี่ยจะมีรูระบายอากาศนะครับ แค่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้สองฝั่งเนาะแล้วก็เอ่อตัวระบายอากาศก็จะมีอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ พื้นไม่มีรูระบายอากาศเลยนะครับ ไม่ไม่มีแบบ ventilation เลย เพื่อเพิ่มความกระชับนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนละ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่ลองปั่นเนาะ จริงๆผมลองแล้วล่ะ ก็คือลองฟิตตอน fitting แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองปั่นในระยะทางที่ไกลๆนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดความอับชื้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะ แต่ผมว่าเอ่อไม่น่าจะมีตรงนั้นนะ เพราะว่า รองเท้ามันบางอะ่ะ หมายถึงว่าตัวฟองน้ำเนี่ย มีฟองน้ำนะ แต่ว่ามันนุ่มแล้วก็บางนะครับ ตรงลิ้นนี่ก็มีบุนวมมาให้บางๆนะครับ คือความ stiff เนี่ย แน่นอนว่า BONT stiff แน่ๆนะครับ ด้วยความที่เป็นคาร์บอน composite มัน stiff แน่ๆ แล้วก็ความสบายเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปนะครับ ด้วยความที่มันแข็งไปหมดเลยนะครับ ตัวตัวหนังหรือ upper เนี่ยมันก็ stiff ด้วยนะครับถ้าคือผมใส่มาถ้าที่ทุกคนดูคลิปผมมาก็จะรู้ผมเปลี่ยนรองเท้ามาหลายคู่แล้ว เอาว่า first impression แรกที่ใส่ BONT Riot ตัวเนี้ย คือแม่ง stiff ไปหมดแหละเออ ก็คือทั้งตัว upper ตรงเนี้ยมันก็กระชับเท้าเราด้วย ตัวพื้นแม่งก็แข็งด้วยนะครับ แข็งกว่าไอ้รุ่นที่ใส่ๆมานะครับสำหรับราคาเจ้า Bont Riot Plus นะก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่ง ห้าพันเจ็ดร้อย นี่ผมถึงบอกว่ามันเป็น the world first mass product นะที่เป็นรองเท้าที่สามารถอบได้ ก็เนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อย บาทคุณได้รองเท้าที่เป็นพื้นอ่ะเป็นคาร์บอน composite แล้วนะครับ เป็นมีส่วนผสมของคาร์บอนแล้ว ความ stiff ไม่ต้องพูดถึง Bont stiff แน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวหนังอะไรต่างๆเนี่ยหรืออุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าเกินราคาละนะครับ มันเกินราคาตั้งแต่มันอบได้แล้วนะครับ แล้วก็พวกชิ้นพวกเนี้ยพวกชิ้นเบาเนี่ยคุณสามารถเคลมได้นะครับ เบานี่ถ้าสมมุติมันฉีกขาดหรือหลุดอะไรเงี้ยคุณเคลมแล้วเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้คุณเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมน่าจะใช้คู่นี้อีกยาวๆเลยนะครับ ก็ใครสนใจเจ้า Bont Riot Plus ตัวนี้นะครับ ลักษณะความสวยงามอย่างนี้ สีอ่ะเดี๋ยวไปดูสีกันหน่อยดีกว่าครับไปดูกัน สีก็จะมีลักษณะมีสีประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูว่าแต่ละร้านเนี่ยคือถ้าไปซื้อตามร้านนี่ก็ต้องไปดูว่าแต่ละร้านสต็อกสีไหนไว้นะครับ แต่ถ้าสั่งออนไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างก็มีสีให้เลือกแทบจะครบทุกสีครับ แต่ไซส์ก็แล้วแต่คุณคุณจะใส่กันเนาะอ่ะอันนี้คือเจ้า Bont Riot Plus นะครับ ก็เอามาให้ชมให้เลือกเป็นทางเลือกของคนปั่นจักรยานในยุคนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Maya ไอ ที นะครับ แล้วก็ใครจะสนใจจะสั่งซื้อเจ้า Bont Riot Plus เนี่ย ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ